รีวิวการขึ้นรถไฟไปเที่ยวหลวงพระบางครั้งแรกและนี่ก็บ่แม่นวิดีโอย้อนหลังเด้อขี่รถไฟครั้งทำอิฐก็ได้นั่งปีนหลังซะงั้นคักสุดและที่คักก่อนหันได้นั่งถึกเบื้องแดดซ่องอีก เออเอาเอาเข้าไปยังบ่ทันใดเจ๊ใหญ่ก็มากลุ่มบีบสิไอเฮาสิไปเที่ยวย่านหน้าบ่งามก็เลยบ่ให้บีบเมื่อบ่ได้ดังใจเจ๊ใหญ่ก็เลยเครียด นอนสละบอพอแต่นอนตื่นก็ซอกหาแนวกินนี่แหละที่มาของคำว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน กินอิ่มแล้วก็มาแต่งหน้าต่อไอเฮาก็เซ็งบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็เลยเข้าลิ้นเกมเน็ตก็ซ่าซ่าพอแต่เข้าห้องได้ไลลาก็แล่นเอาหน้าดันกำแพงซะงั้นสงสัยสิแล่นมาขึ้นรถไฟไปเที่ยวหลวงพระบางน้ำกันในเมื่อเล่นบ่ได้ก็บ่ฝืนต่อล็อกหน้าจอไปโลดกลับมาทางนี้พอจะแต่งหน้าแล้วอารมณ์ดีก็ไปซอกหาแนวกินซั่นตัวพอแต่ฮอดเคาน์เตอร์แคชเชียร์ก็ยิ้มหวานใจเอาไส้กรอกบ่เอื้อยอันนี้แมนเมนูเด็ดของรถไฟถ้าบ่ได้กินแสดงว่ามาบ่ฮอดเจใหญ่ลงขลมก็เลยเหมาไปสามอันเก้าสิบหกพันกีบเมื่อตกลงปลงใจซื้อแล้วแคชเชียร์ก็จะใส่ผงมาล่าให้ บอกว่าใส่หน่อยเดียวแต่เบิ่งแล้วน่าจะแมนเบิดถงใหญ่ก็บ่ได้เว้าไหลใหญ่ห่างพอจะจับเอาได้ก็ยัดใส่ปากทันที หลังจากที่ได้ลองซิมแล้วก็ถือว่าแซ่บดีกรอบนอกนุ่มในกินใส่ผงมาล่าถือว่าอร่อยนัวกินอิ่มแล้วก็มานั่งชมวิวต่อ บอกเลยว่าวิวโคตรงาม เบิ่งไปเบิ่งมาก็เริ่มมีอาการเมารถไฟเฮ็ดจังไดบัดนี้ หายามาดมสละบอคักบอไอ้บ่าวยังบ่ทันใดก็ปวดเหยี่ยวอีกลำบากเจ้าของต้องมารอท่าเข้าห้องน้ำพอจะเข้าไปได้ก็ปล่อยเคลื่อนทันทีและที่เห็นสั้นไปสั้นมานี่บ่แม่นหยังเด้อรถไฟโยก บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์การขี่รถไฟที่โคตรประทับใจ อี พี ต่อไปจะพาไปสถานที่ใด ฝากติดตามแน่เด้อ